เราเฝ้าติดตามเจ้าชายสิทธัตถะมาทุกอย่างก้าวเพื่อมาให้พบผลทางบรรลุธรรมคราวเนี้ถ้าขืนปล่อยให้ทำอย่างนี้เห็นทีเจ้าชายจะพ้นจากอำนาจของเราอย่างแน่นอนเราจะต้องขัดขวางทำลายให้จงได้ ด, mm. ด้วยพระบารมีต่างๆที่พระมหาบุรุษบำเพ็ญเพียรมาเป็นเวลาช้านานหลายชาติพบได้มาประชุมห้อมล้อมดุดดังกราะแก้วส่วนพระองค์นั้นก็ไม่ได้วาดหวันมีพระหัตถ์ตั้งมั่นสงบนิ่งเจ้าชายิทถถะนิโราท่านจะรอดพ้นจากอำนาจของเรา พยาวสวัสด,ดีมานไปได้ Uh huh. เมื่ออาวุธและอำนาจของเราไม่สามารถทำร้ายเจ้าชายสิทธัตถะได้เราจะใช้เล่ห์อุบายอย่างอื่นดู uh huh. เจ้าชายรัตนบันลังที่ท่านนั่งอยู่เนี่ยเกิดขึ้นมาคู่บาร,รมีของเราภพ่ผลของเราเป็นพยานในแก่เราได้ท่านจงลุกขึ้นแล้วคืนในเราสิ่ีดีดูก่อนพญามาร รัตนบัลลังก์นี้เกิดขึ้นเพราะบารมีของเราที่บำเพ็ญเพียรสะสมมาแต่ปางก่อนผู้ใดเป็นพยานการเป็นเจ้าของรัตนบัลลังก์ของท่านเรานี่หละพยานฮ้โอ้ พรระแม่ทีก,การบำเพ็ญมหากุศลของพระองค์แม้แต่เพียงน้ำตรวจอุทิศกุศลที่หม่อมชั้นใช้บวยผมรองรับไปบนศีลกล้าวก็มากพอที่จะนำมาเป็นหลักฐานพยานได้อ การมีชัยแก่บุมานในครั้งนี้ทำให้พระมหาบุรุษมีพระหฤรัไยตั้งมัน่นเป็นสมาธิแน่วแน่